Siamgps ขอขอบพระคุณลูกค้าวางใจติดตั้ง GPS ติดตามรถ และสามารถต่อสายน้ำมันลูกลอยที่ถังน้ำมันได้ เมื่อพนักงานขับรถเติมน้ำมันเต็มถัง และนำใบเสร็จทำการเบิกค่าน้ำมัน สามารถตรวจสอบด้วยกราฟน้ำมันว่าเติมน้ำมันเต็มถังหรือไม่ และพนักงานนำรถไปใช้ส่วนตัว หรือมีแวะจอดดูดน้ำมันไปขาย บางพื้นที่มีจุดรับซื้อน้ำมันบริการดูดน้ำมันให้ ในวงการเรียกว่าขายหมู ปัญหานี้จะหมดไปด้วยการตรวจสอบกราฟน้ำมันผิดปกติหรือไม่ จากกราฟแสดงว่าเป็นการเติมน้ำมันเต็มถังล้นลูกลอย เกจน้ำมันที่รถจะเลย F เมื่อขับรถ น้ำมันเริ่มต่ำกว่าลูกลอย ถือว่ากราฟน้ำมันปกติ กรณีดูดน้ำมัน กราฟจะตกลงเป็นเส้นตรง วิเคราะห์กราฟเพียงอย่างเดียวไม่ได้ เพราะ เช่น ถ้าคนขับดึงปลั๊กไฟ GPS ออกวันนี้ และวันพรุ่งนี้รถใช้งานเสร็จ หลังเลิกงาน คนขับเสียบปลั๊กไฟ GPS ใหม่ ทำให้ช่วงนี้ข้อมูล GPS หาย ทำให้กราฟตกได้ หรือลูกลอยชำรุด และอื่นๆ หลายสาเหตุ กรณีนี้เรานำวันและเวลาที่กราฟตกไปวิเคราะห์ ข้อมูลเดินรถย้อนหลัง รถจอดติดเครื่องยนต์ ค่าน้ำมันค่อยลดลง และวันที่เวลาข้อมูลส่งต่อเนื่อง เวลาไม่ขาดหาย แสดงว่าจอดรถดูดน้ำมัน แสดงตำแหน่งรถในแผนที่